ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องผู้ประกันตนชายมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ในกรณีที่มีบุตรสามารถเบิกจ่ายเงินจากกองทุนประกันสังคมได้ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง ผู้ประกันตนชายมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ในกรณีที่มีบุตรสามารถเบิกจ่ายเงินจากกองทุนประกันสังคมได้โดยแบ่งเป็นสามกรณี กรณีผู้ประกันตนชายมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า สามารถยื่นเรื่องขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตรจะต้องมีการส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า ห้า เดือนภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนเดือนที่จะคลอดบุตร จะได้รับเงินเหมาจ่ายค่าคลอดจ่ายครั้งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเบิกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งกรณีค่าตรวจและค่าฝากครรภ์สามารถเบิกเท่าที่จ่ายจริงจำนวน ห้า ครั้งไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน ห้าร้อย บาทอายุครรภ์มากกว่า สิบสอง สัปดาห์แต่ไม่เกิน ยี่สิบ สัปดาห์เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สามร้อย บาทอายุครรภ์มากกว่า ยี่สิบ สัปดาห์แต่ไม่เกิน ยี่สิบแปด สัปดาห์เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สามร้อย บาท อายุครรภ์มากกว่า ยี่สิบแปด สัปดาห์แต่ไม่เกิน สามสิบสอง สัปดาห์เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สองร้อย บาท อายุครรภ์มากกว่า สามสิบสอง สัปดาห์แต่ไม่เกิน สี่สิบ สัปดาห์เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สองร้อย บาท ทั้งนี้ผู้ประกันตนชายต้องแนบสำเนาทะเบียนสมรสกรณีไม่ได้จดทะเบียนสมรสให้แนบหนังสือรับรองกรณีอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยเปิดเผยกรณีผู้ประกันตนชายที่จดทะเบียนสมรสกับภรรยาหรือจดทะเบียนรับรองบุตรหรือมีคำสั่งศาลว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายและมีการจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนผู้ประกันตนจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาทตั้งแต่แรกเกิดไม่เกิน หก ปีบริบูรณ์